ครับมาดูการ เจริญเติบโตของกบนะครับ นี้ ลงได้ สิบห้าวันนะครับวันนี้ครบสิบห้าวัน เพราะว่าลงลูกกบประมาณวันที่สิบพฤษภา นะครับก็โตได้ขนาดนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ กำลังจะ เปลี่ยนน้ำนะครับกำลังจะเปลี่ยนน้ำ แล้วก็จะให้อาหาร ตอนนี้ยังไม่ได้ให้อาหารนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตก ก็ ลูกกบก็สดชื่น โตวันโตคืนครับ ลงลูกกบ สี่ร้อยตัวนะครับ อีก สองสาม วันก็จะ ลงอีกประมาณหกร้อยตัว อีกบ่อหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นกระชังบก กระชังบกนี้เลี้ยงได้ทั้ง กบเลี้ยงได้ทั้งปลานะครับ ปลาดุก ก็เลี้ยงได้ ปลานิลก็เลี้ยงได้นะครับกระชังบก ซึ่ง ใช้พื้นที่ไม่มากนะครับ ใช้พื้นที่ไม่มาก นี่แหละที่เห็นนี่แหละนะครับ บางตัวก็ ตัวใหญ่ บางตัวก็ยังเล็กอยู่นะครับยังเล็กอยู่ ถ้าเราให้อาหารไม่เพียงพอนะครับตัวใหญ่ก็จะกินตัวเล็ก ได้นะครับ สำหรับกบนะครับสำหรับลูกกบ ถ้าอายุ ไม่เท่ากันนะครับ อายุไม่เท่ากัน เกิดก่อนกันแค่ สองสาม วันเอามา รวมกันก็ก็กินกันได้นะครับกินกันได้ ซึ่งกบนี้จะ จับ ตัวเล็กกินนะครับตัวใหญ่ ผมให้อาหาร นะครับอาหารกบเล็ก กบสี่ร้อยตัวนี้ สิบห้าวันนี้ ใช้อาหาร นะครับหมดไปสี่กิโลนะครับสี่กิโล โลหนึ่งก็ประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับตอนนี้ เราจะเลี้ยงให้อาหารปลาดุกเล็กก็ได้นะครับแต่ว่า โปรตีนอาจจะไม่เท่าอาหารกบโดยตรงนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง เอ่อเลี้ยงให้ กบได้ กินอาหารแบบมีโปรตีนมากๆนะครับจะได้โตเร็วๆ อีก ไม่กี่วันก็จะเป็น กบ รุ่นนะครับกบรุ่น อีกสองวันก็จะลงอีกบ่อหนึ่งนะครับลงอีกบ่อหนึ่ง เลี้ยงกันง่ายๆนะครับนี่ เขา เขารอนะครับรอกินอาหารนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ให้อาหาร เขาก็นั่งรอกันนะครับ นั่งรอกัน อีกประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะครับก็จะมาให้อาหาร ซึ่งตอนนี้กำลังทำความสะอาดบ่อก่อนนะครับ ซึ่งทำความสะอาดเสร็จแล้ว นะครับสักครู่ก็จะเปิดน้ำใส่ ให้ดูใกล้ๆกันนะครับ นี่คือลูกกบ เลี้ยงได้สิบห้าวันแล้วนะครับ ตอนนี้เขากำลัง รอกินอาหารอยู่ ดูครับ ตอนนี้จะ ให้อาหารแล้ว ตอนนี้เขาจะแยกกันอยู่เป็นสองกลุ่มนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งจะกินอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ครับสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งจะไปอยู่ฝั่งนี้ ถ้าให้หัวอาหารช้านะครับ ถ้า เขากินไม่อิ่ม เขาจะ จับไอ้ตัวเล็กกินนะครับ ตัวเล็ก ตัวโตกินตัวเล็ก นี่คือข้อเสียของกบนะครับ นี้ เพิ่งจะเอาลงเมื่อวันที่สิบพฤษภาที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ได้สิบห้าวันนะครับ ได้สิบห้าวัน เอาไว้ อีก สิบวันนะครับ เอาไว้อีกสิบวัน เดี๋ยวจะมา ถ่ายให้พี่น้องดูอีกว่ามันจะโตแค่ไหนนะครับ